วันนี้เราจะมารีวิว BeanBoozled นะคะ เรากินไปแล้วน้องๆก็ขอกินบนรถประจำนะคะ นี่นะคะคือรสก็จะมีอาหารหมา ช็อกโกแลตพุดดิ้ง ลูกแพรมะนาวหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีนั่นนะคะบ๊อบพอนบ๊อบเปอร์บ๊อบบอลนะคะ แล้วก็ชีสน่าน่าจะไม่มีนะคะ ไม่รู้ว่ามีแบบ แล้วก็มีมะพร้าวหรือผ้าอ้อมเด็กอะไรมากินกันเลย แล้วขอดูนะคะ ก็จะหยิบมาประมาณสองรสนะคะ เดี๋ยวขอเทกันนะคะ เทลงหน้ากล้องมาเลย อุ้ยขอโทษนะ อุ้ยตกตกตก เดี๋ยวเราให้ดูกันแล้วกัน เดี๋ยวแป๊บนึงขอไปเก็บเม็ดนั้นหน่อยก่อนนะคะ ค่ะเราจะเล่นกติกาก็คือเราจะจับสองเม็ดนะคะ เราจะจับสองเม็ด ถ้าเราจับสองเม็ดนะคะ แล้วก็ขึ้นเอาเม็ดเดียวดีกว่า แล้วกินกันเลยจับจับก่อนจับก่อนนี่นะคะ ถ้าจะเป็นสีเขียว ลูกเออก่อน อืม โอเคค่ะ มะนาว มะนาวหรือไม่ก็เลมอนนะคะ สุดยอดไปเลย เปรี้ยวนะคะ ตอนแรกที่เรากินเนื้อประจำไปประมาณ เก้าเม็ดนะคะ แบบ อืม ได้รสดีแย่ แต่มาตรงนี้ได้รสแรกแค่ รสแย่แค่หนึ่งรสเองแต่ยาสีฟันก็พอได้มะนาวก็ได้นะคะเรามาจับต่อไปกันเลย ปิดตากันปิดตาเอาเลยนะคะ เป็นบลูเบอร์รี่ เดี๋ยวมันก็ยาสีฟันนะคะ แยกแล้ว ได้ยาสีฟันค่ะ งั้นเดี๋ยวขอจบคลิปไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยแชร์ไลค์ subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ถ้าใครเคยซื้อก็บอกมาได้ให้เลยเพื่อจะให้รีวิวก็บอกใต้คลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ